สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจาก เขียดอีโมตัวนี้ครับ เธอหายไป หลายวันครับ เธอหายไปตอนนั้นเป็นวันที่ฝนตก และเธอหายไปเลยครับ เราก็ยังว่าคงจะหลงระเริง น้ำฝนใหม่ แล้วก็ลืมทางกลับมาแล้ว แต่ปรากฏว่าวันนี้ บันทึกไว้เวลา เกือบ4 โมงเย็นแล้วครับ ก็เหลือบมาเห็นแก มาสงบนิ่ง ทำกลมกลืนกับธรรมชาติแบบนี้ครับ เราจะลองมาดูว่า วิถีชีวิตของเธอเนี่ย แต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไปเป็นระยะเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ว่า เธอจะ ไปจะมายังไงนะครับ ตอนนี้6 โมง เย็นเศษๆครับ เธอก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังอยู่ครับ จะทุ่มหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ยำค่ำขนาดนี้ก็ยังไม่ออกไปไหน แถมถ้าไม่สังเกตแทบจะไม่ดูไม่ออกเลย เราจะพยายามจับภาพ ตอนที่ คุณเธอ ยุรญาตออก จะไปท่องราตรีนะครับท่านผู้ชม <laughs> นั่งรออยู่นานแล้วเนี่ย ทำท่าขยับแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ แต่ก็ยังไม่ขยับมากครับ รอคุณเธอจะยุรญาตอยู่เนี่ย <laughs> เห็นขยับยังครับท่านผู้ชม
หื
อะไรนะ
มันทับอะไรอยู่วะ
ไม่อ่ะเมื่อกี้มันขยับแล้ว แต่มันก็แปลกนะไม่ไปเลยเนี่ย
อืม
ตอนนั้นพอค่ำ
พอยังมืดมาไปละ
นี่แปลกมากแต่เขาเตรียมตัวแล้วล่ะดูแล้ว
มันทับอะไรอยู่เปล่าแค่นั้นอะ
ไม่หรอก มันจะทับอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ตัวอะไรแมลงอะไรอยู่ปะ
ขยับแล้ว ปล่อยมันไปเถอะ รอหลายหลายวิแล้วเนี่ย
เป็นชั่วโมง
ปกติค่ำมามันจะไปแล้ว อ่ะช่างมันเถอะ แปลกมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้ว คุณเธอยังไม่ออกไปไหนเลยแต่รูปร่างเขาเปลี่ยนไปครับท่านผู้ชม เป็นลายเขาจะเปลี่ยนลายตัวเขาชัดขึ้น ลายเขาจะดูเหมือน งูเลยครับ ถ้ามองเผินๆนะครับท่านผู้ชม นี่แสดงว่า กลางค่ำกลางคืนเนี่ย เขาจะทำตัวกลมกลืนในธรรมชาติให้รูปร่างเหมือนให้ลายเหมือนงูครับ อันนี้จริงๆครับเมื่อกี้ดูแล้วเหมือนงูจริงๆ เหมือนงูกระปะซะด้วย อันนี้น่าคิดนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะครับท่านผู้ชม ขอรายงานครับท่านผู้ชม ตอนนี้ 3 ทุ่มเศษๆครับ อีโม่น้อยตัวนี้ไม่ออกไปเที่ยวไหนเลย โอ้ สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ ใต้หลอดไฟ แมลงที่มาชนมา หลงแสงสีหลอดไฟเนี่ย ก็จะตกลงมา พวกก็นั่งรอเลยครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวอีกสัก 4 ทุ่มเดี๋ยวมาดูอีกทีครับว่ายังอยู่ไหมแต่ตอนนี้เราจะปิดไฟ นะครับ ลองดู 4 ทุ่มมาเจอกันครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ 4 ทุ่มแล้ว อย่างที่รายงานไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าเราปิดไฟครับ พอปิดไฟเนี่ยจะมีเสียง เขียด หรือว่า สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างอื่นร้องข้างนอกครับ ก็ยังคิดอยู่เลยว่าอ๋อ พวกคงจะมีเพื่อนแล้วก็คงจะออกไปท่องราตรีกัน <laughs> ก็ตอนนี้เปิดไฟนะครับก็ออกมาดู ปรากฏว่า มีแต่ร่องรอยครับ นะครับแต่ร่องรอยตรงนี้ครับ ผู้ชมดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า เขาจะกลับมาตอนกี่โมงครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม
เปิดไฟกลับมาแล้ว
พอเปิดไฟเช้า กลับมาเลยตอนนี้ กี่โมงแล้ว ตี 4กลับมาแล้วครับ
ตี 5หรือเปล่า
ตี 5ดูเวลาก็ผิด เข้ามาก็จะระวังตัวมากเลยครับ มาเป็นขยักขยัก <laughs> อาจจะต้องตรวจดูมั้งว่าที่ของเขาปลอดภัยหรือเปล่า โดยบังเอิญครับท่านผู้ชมวันนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าจัดฉาก ไม่ใช่จัดนะครับ เป็นเรื่องจริงนะเข้าไปแล้วครับ ที่ของเขาที่เดิม แต่มุมอาจจะคนละมุมที่ถ่ายเนี่ยครับตอนนี้ เขาออกไปหากินนะ กลางคืนเพราะว่า กลางคืนนี้จะมีเสียง เรียกของเพื่อนเนี่ย บางวันก็ออกแต่หัวค่ำบางวันก็ออกดึก อย่างเช่นที่รายงานนี้ออก 4 ทุ่มครับ แต่เมื่อวานนี้เห็นตอน 6 โมง 6 โมงเศษๆ ออกไปแล้วครับแต่เราไม่สามารถที่จะถ่ายตอนที่เขาออกไปได้ ว่าเขาไม่แน่นอนนั่นเองครับเห็นไหมฮะ เข้าไปแล้วครับ
ไม่รู้ครับ รอกินอะไรอยู่มั่งวะ
แต่สงสัยครับท่านผู้ชม แต่ละครั้งที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาจะหัน หัวของเขาเนี่ย ไปในทิศทางที่ไม่ซ้ำเลยครับ แต่ละวัน ก็อันนี้ก็ไม่เข้าใจ ก็ขอจบไว้ด้วยคำถามที่ว่าเอ๊ะ ทำไมเขาเปลี่ยนทิศทางหัวของเขา ไม่ในทิศทางเดิม ครับใครที่ มีความรู้หรือว่าเป็นคนสังเกตก็ ตอบหน่อยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณและสวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม 6 โมงเช้าเสร็จ เธอกลับมาแล้วครับ กลับจากไปทำมาหากินของเธอ พอกลับมาแล้วทิศทางการ วางตัวของเขาเนี่ย เปลี่ยนทิศทางนะครับ และสีของเธอนี่ก็ปรับเหมือนกับสี สิ่งแวดล้อมหรือว่าดินที่เธอ เอาซ่อนตัวลงไปนั่นเองครับ <laughs> เป็นวัฏจักรที่เป็นธรรมชาติของเขาจริงๆครับท่านผู้ชม เอา ก็ดีใจนะครับท่านผู้ชมครับที่เธอกลับมาเหมือนเดิมอีกที เราจะคอยดู ปฏิกิริยาของเธอแบบนี้ไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรพิเศษเราก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ชื่อนี้ก็คงจะต้องให้ชื่อว่า อะไรเดียก็ตามใจท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ